เฮาบ่ต้องไปเสียเวลานะครับ ยุ่งยากนะครับ ที่จะหาอาหารนะครับ เฮาจะได้ทุ่มเทพลังงานเวลาทั้งหมดนะครับ ไปกับการศึกษาเล่าเรียนนะครับ เป็นบุคลากรที่สำคัญนะครับของประเทศนี้ครับจะเป็นนายร้อยตำรวจนะครับ จะเป็นผู้กองนะครับหรือจะเป็นผู้ว่านะครับหรือจะเป็นนักกีฬานะครับ เรื่องอาหารการกินนะครับ เฮาบ่ต้องยุ่งยากครับนี่ครับ คันบ่มีคนเตรียมอาหารให้นี่เราก็สิไปยุ่งยากเรื่องอาหารการกินนะครับกว่าสิหมดมื้อไปก็หมดมื้อไปแล้วนะครับผม ทำให้บ่มีเวลานะครับที่สิไปเฮ็ดอย่างอื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่ว่ามีคนมาเฮ็ดอาหารให้กินนะครับก็ทำให้เรามีเวลาเหลืออีกมากมายก่ายกองเลยนะครับผม ที่ว่านะครับ จะสามารถไปเสาะแสวงหาความรู้นะครับ ที่สิได้ไป เป็นคนที่เก่งครับ นี่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผม สิเข้าคณะใดก็อย่าลืมอ้ายเด้อน้องๆ คณะไหนนะครับ คณะไหนนะครับ คณะเล็กคณะใหญ่ครับ นะครับผม สิเป็นคณะวิศวะหรือสิเป็นคณะอ่า โอเคครับผม สวัสดีครับ